ลูกสาวพี่น้อง
จ้ะอันนี้เซอร์โก
บ้านไกลๆกันเด้อพี่น้องว่าแม่นว่ามาแตะไกลเด้อลูกสาวนี่ พริกเพิ่มอีกจ้ะมีพริกมีกระชายมีข่าตะไคร้มีใบหูดจ้ะพริกแห้งจ้ะ ที่จริงแม่น้องไอ้บ่ได้เติมน้ำหลายปานนี้ตอนคั่ว สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า วันนี้แม่น้องไอสิมาเก็บใบหูดพี่น้อง ใบมะกรูดจ้ะแม่น้องไอสิแกงเฮ็ดน้ำยาขนมจีน วันนี้สิพิเศษจักหน่อยเด้อพี่น้อง ลูกสาวแม่น้องไอสิมายามจ้ะ เพิ่นได้บรรจุเป็นครู อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้า เพิ่นสิมายามแม่น้องไอแม่น้องไอก็เลยสิ เก็บอัน เฮ็ดน้ำยาขนมจีนไว้ ให้สู่ลูกสาวกินจ้ะ นี่ของหน้าคุณหลายเป็นหน่วยละเด้อคุณหลาย สองหน่วยละจ้ะ เก็บจะข้าวกันให้ พี่น้อง แม่ไอ้สิ ขัวไก่จ้ะ มีพริกแกง ขัว ลงจ้ะ แม่ไอ้เอาพริกแกงใส่นี่พี่น้องแต่ว่าสิใส่ พริกเพิ่มอีกจ้ะมีพริกมีกระชาย มีข่ามีตะไคร้มีใบหูดจ้ะพริกแห้งจ้ะ ขัวใส่กันจ้ะ ไอ้สิลงขัวให้มันสุกๆมันจังสิค่อย นั่นจ้ะ ขัว น้อยๆก่อนให้มันแห้งๆ ใส่น้ำ พี่น้อง ขัวให้มันสุกจักหน่อยก่อนจ้ะใส่เครื่อง แกงพร้อม ครบเครื่องจ้ะให้มันเข้าๆกันมันสิบ่ได้คาวจ้ะขัวแห้งๆให้มันแห้งๆจักหน่อยแล้วจั่ง ปรุงแล้วก็จั่งเติมน้ำจ้ะ ขัวสุกแล้วจ้ะ น้องไอ้สิเติมเครื่องจ้ะ ใส่เกลือเด้อพี่น้อง เกลือจ้ะ อันนี้มันก็ต้องลดนั่นจักหน่อยเพราะว่า ข้าวปุ้นมันต้อง มีจักหน่อยจ้ะนัวๆจักหน่อยน้ำปลาแดกจ้ะ จักสองทัพพีจ้ะ ผงนัวจ้ะ น้ำปลาจ้ะ คั่วให้มันเข้ากันแล้ว แม่น้องไอจั่งสิเติมน้ำจ้ะคั่วให้เข้าเครื่องเข้า อิหยังก่อนจ้ะ ที่จริงแม่น้องไอบ่ได้เติมน้ำหลายปานนี้ตอนคั่ว <laughs> เติมเลยเถอะพี่น้อง คั่วให้มันเข้ากันเข้าเครื่องก่อนแล้วจั่งสิเติมน้ำจ้ะ เข้าเครื่องแล้วพี่น้อง แม่น้องไอสิเติมน้ำเด้อจ้ะบัดนี้ เข้าเครื่องเข้านั่นแล้วสิเติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำแล้วรอให้มัน น้ำเดือดเราจังซิมจ้ะ น้ำ เติมน้ำซิหลายๆจักหน่อย แม่น้องไอ้สิตักพริกมาตำจักหน่อยจ้ะเพราะว่ายันบ่เผ็ดไหมพริกแกงแม่น้องไอ้ก็ใส่แล้วล่ะแต่ว่าสิ ตัก เครื่องมาตำจักหน่อยก่อนจ้ะ อ่ะแล้วพี่น้อง พริกแกงสิบ่ค่อยเผ็ดปานใดแม่น้อยก็เลยตำพริกนี่ใส่จ้ะ รสจัดๆจักหน่อยพี่น้อง ยาขนมจีน สุดท้ายพี่น้อง ใบบักหูดกับหอมจ้ะ ใส่ นี่ลงไป เดี๋ยวแม่น้องไอ้ซิมเบิ่งก่อนจ้ะนี่ โรยหอมกับใบบักหูดลงสุดท้ายจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะเอาซะนี่แหละเนาะ เนาะแม่น้องไอ้ทอด เป็นว่าปลาทูกระจกมานะพี่น้องหรือว่าแคบปลาทู <laughs> ทอดจริงกับตำหุ่งจ้ะ แฟนคลับส่งมาให้แม่น้อย เอาลง มันว่าลงข้าวเดียวก็เอาขึ้นนะ มันก็สิพอเหลืองๆโอ้ยมันก็สิคือแคบหมูนี่เนาะ พี่น้อง แม่น้อยทอดเลย ทอดหน่อยๆก็ได้หลายจ้ะ มันคือแคบหมู สุกนะ ลูกสาวมาแล้วพี่น้อง อ่า ลูกสาวพี่น้อง
อ้าว สวัสดีค่ะ อันนี้น้องน้องไอติเอาคือไงเป็นหนุ่ม
น้องไอ้ น้องไอ้
นี่นะ
พี่น้องลูกสาวมาตำบักหุ่งซื้อกิน เป็นยังไงนะฝีมือคู่ เวลามาแต่นั่นอยุ่ใส่ก็ลูกกันมองกันมาบรรจุ
หนูบรรจุอยู่กุดหน้าบ้านกุดหน้าดีจ้ะอันเซอร์โก
บ้านไกลๆกันเด้อพี่น้องว่าแม่นมามาตะไกลเด้อลูกสาวนี่บ้านบ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
ฉีดวัคซีนแล้ว
ไปฉีดฉีดวัคซีนมาแล้วจ้ะ <laughs> ว่าเป็นหยังกับบ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะบ่ได้มาตะไกลด้านนั้นเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
พี่น้องเป็นหยังจังได้เป็นลูกสาวกันพี่น้องก็สิว่าเนาะ บ่แม่นได้เป็นง่ายๆเด้อพี่น้องคันบ่มีบุญวาสนาบ่ได้อันหยังก็น้องออก
มาเฮ็ดโครงไอ้ค่ายอาสา
อาสาบ่ได้จับฉลาก จับฉลากเอาเด้เนาะ
แม่นจับฉลากได้แม่
จับบ่แม่นว่าสิอันไผอยากได้ลูกคนใดก็สิได้เด้พี่น้องเฮามีวาสนาต่อกันเฮาจังได้เป็นแม่เป็นลูกกันเด้จับฉลากเอาลูกสาวนี่มาจับฉลากเอาแล้วเอาชื่อแม่แต่ละคนไปเขียนลงแม่นบ่ก่อนเนาะ
แม่นหมดหมู่บ้านเนาะ
แม่น
เออเฮาจับเอากัน
จังซั่นว่าสิ บ่แม่นว่าได้เป็นซื่อๆ คันเฮาบ่เคยทำบุญร่วมกันเนาะจังได้มาเป็นเด้พี่น้องบ่จับ บ่แม่นอันขอเป็นกันเลยเด้
<laughs> แม่วันนี้ใส่หยังอีกอันนี้มันบ่
หึ แม่น
โอเคโอเค
ลูกสาวอิตาเลียนพี่น้อง เดี๋ยวแต่เบิ่งสิตำแซ่บบ่ รอซิมฝีมือลูกสาวเด้อพี่น้อง สิว่าสิได้เป็นลูกกันนี่จับฉลากโอ้ยหลายแม่ก็ลุ้นลูกก็ลุ้นว่าสิได้แม่คนใดเนาะเวลาลุ้นนำกันนะพี่น้อง ได้ ก็สิได้ เฮาก็เรียนจบแม่นบ่ลูกเรียนจบอืม
แม่เรียนจบ วางสามสี่เดือนสี่เดือนที่แล้วจ้ะ
จ้ะได้บรรจุแล้วเด้อพี่น้องลูกสาว เรียนจบแล้วได้บรรจุ
บรรจุมือบ้าน
ก็เลยได้มาอยู่ใกล้อันบ้านแม่อยู่ใกล้กันคันคันแม่นได้อยู่นี่สิเอามาอยู่นำพี่น้อง แต่ว่าคันตอนแรกว่าให้มาบรรจุอยู่นี่
แม่ต้องใส่อันนี้ได้บ่
เอายังลูก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หา พี่น้อง จะแซ่บบ่เนาะป้าดเป็นแต่แซ่บแถบฝีมือครูแม่ แซ่บบ่แซ่บมาชิมนำกันเด้อพี่น้อง มาลูก มา อ่า
มันสิแล่นบ่แม่
แม่นเอาลงเลยลูก อืม
ป้าเดี๋ยวมากินข้าวนำแม่เฮามาพ้อกันจักปีแล้วแม่พอปีบ่
มัน ตอนนั้นก็มาอีเด้ล่ะ
ก็วางไปฝึกสอนเนาะ
แม่นได้พ้อกันอีกแล้ว
หนูซิมก่อน
ซิมเจ้าของซิม จั่งใด
เข้ม
โอ้ยฝีมือเจ้าของก็ต้องกิน
อืมแซ่บอยู่
แม่บ่ทันได้ซิม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เด้ แม่บ่ทันได้ซิมแซ่บๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาซิมฝีมือเพิ่นลูกสาวแม่น้องไอ้เด้มื้อนี้มีลูกสาวนำหมู่แล้วพี่น้องมื้อนี้
โอ้นี่นี่ เอาอันนี้ใส่นิดนึง หนูเอาใส่เด้
เอาใส่เลยลูกเอาใส่เลย
นี่
อืมไปเอาไปไปกินข้างนอกบัดนี้
สวยงาม
พี่น้อง
ได้กินตับไก่พร้อมมา
กินตับไก่พร้อมอืมสิว่าสิได้มาสิว่าสิเรียนจบ
ไปสอนไปล่ะ
มื้อนี้เปิดเทอมเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดงานมื้อแรกจ้ะ
โอ้
แม่นไป
มื้อนี้สอนมื้อแรกเลยลาเลย
บ่ทันได้สอนนั่นผอ.เพิ่นนัดประชุม
เอ้
เด็กน้อยเปิดเทอมวันที่หนึ่ง
อืม
อืม
มันอยู่ใกล้
ก็เลยว่าสิพากันนั่น เตรียมสถานที่รอเด็กน้อย
โรงเรียนหยังโรงเรียนหยัง
กุดนาดีโนนลานค่ะ
พุดหน้าดี อยู่ใกล้เฮานี่ล่ะ
มันมีโรงเรียนให้เลือกหกโรงพู้นเดะหนูมักนี่
เอามาเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งฝีมือลูกสาวมื้อนี้มื้อนี้ว่าธรรมดา
สาวมายาม หลานสาวมายาม
อ่านสาวมาอย่างเนี่ย
เด้อ กินข้าวปุ้น
ครับปุ่น
ยายกินอันนี้บ่
บ่ กินโลดตำ
เด้อพี่น้อง เราสิได้พ้อกันเรียน
กินเลย กินเลยกินเลย
โอ้ยยากบ่ได้พ้อกันง่ายๆก็มาหาแม่เรื่อยอยู่ดอก
เข้ม
เอา
เดี๋ยวแม่ซิมก่อนเด้อ
อีหลี อยากอายเลยว่ะ แม่
แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเว้าไปซั่นล่ะอืมอืม
กินข้าวปุ้นกัน
แซ่บแซ่บ
อุ้ยคือมันคือติวใหญ่แท้
น้อง มันจึงใหญ่ๆล่ะลูก
อุ้ยหนูกินมาเหมือนว่ะ
อืมเดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยว มันต้อง
เด้อพี่น้องมันแซ่บคักเด้
แบ่งครึ่งแน่นี่
นี่คือกัน
ลูกสาวอืม
เนี่ยก็จะกินบ่หมดคือกัน
อัน สู่ขวัญผูกแขนแม่บ่ได้ไปเลยมาให้แม่ผูกแขนให้เพิ่นนะพี่น้อง
มาหาหอดเฮียน
แม่ แม่บ่มีรถ <laughs> แม่บ่มีรถ
ย่าเนี่ยมันตักให้อยู่เด้
ลูกสาวเลยมาให้ผูกแขนให้บ่ได้ไปจ้ะ ว่าสิพ้อกันเนาะพี่น้อง เพิ่นว่า <laughs> ว่าซั่นแล้วอันคันบ่มีบุญวาสนาต่อกันเป็นบ่ได้เพราะว่าจับฉลาก จับฉลากเราไปเลือกเอาว่าไผเป็นลูกเป็นลูกบ่ได้พี่น้อง
ได้ล่ะ น้องหนูคือบ่เอาตอนมันมาเนี่ย
กันบ่ได้
นี่เด้ตักให้ยาย
จับฉลากเอาลูก เอาแม่
เอาผักบ่
เนาะ
เอาเอาเองดอก
<laughs>
ให้กินเหมือนบ่วัน
กิน
เจ็บปาก
มันสิเหี่ยเอาไกลๆก่อน
อืม เด้พี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆใกล้บ้านบ้านดงน้อยนี่ล่ะพี่น้อง
ไกลนึงดอกบ่ไกลดอก
<laughs> อยู่ใกล้ๆกัน ว่ามันคนไกลบ้านบ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้แซ่บ
เดียวกันนี่ล่ะ
แต่ว่ามีเวลาลูกเรียนแต่หนังสือ
บ้านนึงดอก
เรียนหนักพี่น้อง สาวเรียนหนัก ว่าโดนๆจังพ้อกันเที่ยหนึ่ง
แม่คือแซ่บค่ะ
<laughs> หุ่นย่อง
<laughs>
<laughs> ย่องแม่นนะพี่น้อง
อันนี้ข้าวเช้าเด้นี่
อืม
อืม
บ่กินข้าวเช้ามากินข้าวนำแม่
เขาบ่มานำ
หิวข้าวทำบ้าน สั้นน่ะ
เออแม่นอยู่
พี่น้อง ผูกแขนให้ลูก
เขียนให้หลานสาวเด้อ บรรจุครูใหม่ ได้เป็นครูแล้วอันนี้ สอนเด็กน้อยให้เจริญเจริญเด้อ
เจริญในหน้าที่การงานอิหยังก็ให้เจริญเจริญให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อ นั่นมาให้แม่ผูกแขนให้พี่น้อง <laughs> ลูกสาว จ้า พี่น้องเอา
เราเป็นครูแล้ว
อัน คลิปนี้ลูกสาวมาให้ผูกแขนให้เด้อพี่น้องลูกสาวได้เพิ่นได้บรรจุเลยคิด
บรรจุครูแล้ว
คิดพ่อแม่จ้ะเคยเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะ ได้จักปีแล้วเนาะเนาะปีนั้นจักปี
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีสองอะปีสามปีสี่ปีห้าโอ้สี่ปี
จะมาฝึกงานฝึกงาน
สี่ปีแล้วพี่น้อง <laughs> ก็มาหาเรื่อยอยู่
จะมาฝึก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวกลับแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บ้านบ่ไกลกันดอกพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ไปโชคดีเด้อลูกไป บ้านใกล้ๆกันนี่จ้ะ